ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้เฮาพ้อกันนี่แหละครับผมมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดลูกปืนครับผมลูกปืนลอดขวาแตกครับผมเพิ่นสิซ่อมทำการซ่อมครับนี่นี่ครับหน้าช่าง
อืมรอบ่ติ
ครับผมหน้าช่างรอรอครับผมนี่
อ่าเอ้ย พุ่นแล้ว
ผู้ใดเอ่อมาใช้บริการนะครับผมเนาะอยู่นี่เด้อครับผมบ้านท่าสามัคคีโอ้บ้านหนองธาตุบ่เหรอบ้านหนองธาตุหมู่เจ็ดบ่
อื
บ้านหนองธาตุหมู่เจ็ดครับผมมาเด้อผู้ใดสิมาซ่อมครับเพิ่นซ่อมดีดีครับผมนี่ครับผมช่างเอครับผม
ม อืม รอเส้นกว่า
ฮะ
รอเส้นกว่า
โอ้ก็เซ็นไว้จากมือสองมือนี่ล่ะ
<laughs>
เซ็นก็ได้ครับผมดีใจดีคือหยังนี่ครับผมเนาะ
เฮ้ยครับ
นี่แหละครับผมนี่ทำการนั่นกำลังทำการสอบอยู่ครับนี่
รอเส้นคนหมดติเนาะแขนเนาะ
เออ นี่แหละครับผมลูกลูกปืนขวาจากบาทครับเนี่ย
จักแล้วครับ
เบอร์เบอร์ใดครับเนี่ย
โอ้ยเบื่อยังเนาะพอยตายังบ่เห็นหุงอยู่
อันนี้อันนี้ มัน โอ้เพิ่นตาบ่เห็นหุงครับผมนี่
อืม สร้างตาบอดด้วยนะ
นี่แหละครับผม ที เอฟ อาร์ Isuzu ที เอฟ อาร์ ครับผมเท่าใดก็สร้างที่ Isuzu ที เอฟ อาร์ รุ่นใดฮะ
อืมก็รุ่นที่ป่าเที่ยวรุ่นใดอีก
ทีเอฟ ทีอาร์ บ่จากแรงฮะ พันห้าบ่ สองพันห้า
อืม
สองพันห้าบ่ครับรุ่นนี้ครับผมเข้ากุเข้ากุ <laughs> รุ่นเข้ากุ
อ๋อเป็นเซียน TikTok พร้อมบ่เด้
เออเอาเฮาเฮาสั่งวิธีชาวบ้านเนี่ยนี่ครับผมติดตามช่อง YouTube พร้อมครับผมวิธีชาวบ้านครับผมนี่แหละมาเบิ่งนี่เฮียนเพิ่นผู้ใดสิมามาเด้อครับผมนี่อยู่ป้ายครับนี่ปิดติดป้ายพร้อมติดป้ายพร้อมครับผมนี่ทางเข้าบ้านดงธาตุครับผมทางเข้าบ้านดงธาตุครับผมนี่ซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ครับผมช่วงล่างเบอร์โทรพร้อมครับผมนี่ครับผมเบอร์โทรพร้อมมามื้อหันก็บ่ได้เขียนจดเบอร์โทรเพิ่นไว้ก็เลยขี่กายไปซื้อมื้อใดบ่ได้จดไว้เลยได้นี่ครับผมพุ่นเลยยามฉุกแล้วฮุกพุ่นแหล้วยามเป็นอีหลีพุ่นแหล้วก็สิแล่นหาช่างเบรกโอ้ลูกปืนขวาครับลูกปืนขวาลูกปืนขวาแตกอันนี้เขาเอิ้นอีแฉครับอีแฉอันนี้อีแฉแม่นบ่แม่นบ่ช่าง
แม่น
โอ้อันนี้จระเข้ครับจระเข้ดันขึ้นครับอันนี้จระเข้
แล้วนี่ก็สิเอาไปผัดเผ็ดแล้ว
โอ้ยมาเฮ็ดสองตัวละ สองพัน บ่น่ะ
อืม
โอ้ตัวละ สองพัน ครับผมมันเพิ่นว่า สองพัน นี่เป็นเหล็กเด้แต่ว่าตัวเป็นเนื้อนี่จักพันบ่ได้ตัวใหญ่ครับผม แฉบ่ได้แฉบ่ได้อันนั้นแฉบ่ได้ตัวนั้นตัวใหญ่ครับกินคาบเลือดเลยรุ่นนั้นบ่เคยกินหรอกว่าเขาได้ยินแต่ว่าคือไก่นี่แหละคือไก่ว่าซั่นกินก็คือไก่ว่าซั่นว่าผัดเผ็ดคือกันครับผมเนื้อคือกัน
โอ้ยขี่ไว้ได้แขนเลย
แม่นบ่
ครับ
เบรกเป็นใดหัวหน้า
เบรกมันก็เบรกมันก็อยู่หั่นล่ะบ่เลี้ยงอยู่น่ะแต่ว่ามัน เบิ่งปีกนอกนี่พุ่น
บ่อันนั้นบ่
มันสิเป็นปีกร่วงนี่น่ะ
โอ้ครับผมเดี๋ยวเคลียร์สระให้ ช่างเพิ่นเป็นห่วงครับผมอย่าขี่เร็วหลายรถมันมันเข้ากูแล้วมันสิเข้ากูแล้วว่าซั่นว่า สิไปออกใหม่อยู่ออกใหม่ก็บ่มีเงินซื้ออยู่ ออกใหม่ก็ย้านผู้สาวขี่นำก้นอีกละโอ้มาขึ้นมาขี่นำยากอีกละ บ่เอาดอกครับ เดี๋ยวมีคนเว้านั่นเว้านี่ ยากอีกรำคาญ เนาะครับผมคลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับผมบ่ได้สิมาใช้บริการก็มาเด้อครับผมเด้อมาก็ได้ว่าเซ็นแต่ว่าอย่าเซ็นโดนครับผม เซ็นจักมื้อสองมื้อก็พอแล้วเพิ่นว่า ถ้าที่ดีก็อย่าเซ็นเพิ่นครับผมเพิ่นมีครอบครัวอยู่เนาะ <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมฝากไว้นำเด้อครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะ YouTube ครับผมเฮา นี่แหละครับผม ใกล้ ใกล้ที่เขาบ้านธาตุสามัคคีครับผมบ้านทางเอ่อทางเขาบ้านดงธาตุบ้านธาตุสามัคคีครับอยู่หน้าวัด สถานที่ตั้งครับผมเนาะนี่แหละครับผมคลิปนี้ก็พอกันไหมครับโอ้คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับผมเนาะ